ถึงบอก มาถึง
นี
ตัดขอบเลย่นะ
สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ สวัสดีพี่ควานโฮนะครับ
ขอบใจเออโหออก
อู้
ออกแล้วออกแล้ว
ครับบ้านบารไทยหมด เตียงโอ
สดสดร้อนๆเลย
เอ๊ะ
ครับเพิ่งถึง
กัดเฉลี่ยไปเลย
กัน
เฮ้ยโยนมันไงผลที่ไหน
นี่ครับ
บอเอาตัวนั้นแม่เอาตัวตัวนั้นตัวเทิงก่อน
มาตุ้มมาไหมไหม
ฮ่าฮ่าสายไฟสายไฟ
เทิงก่อนนาย
งัดตั้งไปก่อนนี่
อันนี้สี่ต้นนะครับ
เอองัดกันเลย
อีก อีกสองต้นบ่ทันมาเนาะพี่
เออยังอีกสอง
ยังอีกสองโอ้ ได้มาก่อนแล้วนะครับ
เอาว่าลุงว่านั่นเอาไปพูดว่า
ยังสามอันนี้
ยังอีกสามต้น
มิมันตัว
ยัง
อ๋อ
อันนี้งามันตัว
นะครับ อันนี้เดี๋ยวจะมาฟังกับพี่ควาน อืม
แต่จื้อ
<laughs> อันนี้เอาขึ้นยังไงนี่คนหามซอยกันนั่นวะ
รอบนี้
<laughs> โอ้อ๋อใส่รอกเอา
หลอกระบบไทย
เอา
ยังสามต้นอีก
ครับ
เฮ้ยเรียกโอตดะตะลึกดันนู้นเลยเยนารุ
ทั้งหมดก็ หกต้นนะครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งมาดูวิธีการกัน
เคยเคยหน้าเทศบาล
เออมันหักทายนาย หักทายหักทาย
เสาบ้าน
อ่า
พี่บัวเงิน
กี่เหรอจัน
นะครับ ฮึบ
เอาขนาดลงก้อนก็ได้
นี่นะครับก็ขอบคุณ นะครับคุณแม่ ท่านผู้ใหญ่ใจดีนะครับ อขอบคุณ คุณป้าขนมจีนนะครับอันนี้ก็เป็นอะไรเบื้องต้นก่อนนะครับได้เหล็กมาโอ้ได้
นี่นี่เจอเนี่ยรถ
บ่ได้บ่ได้ลง
เสามาแล้วนะครับต่อมาก็จะ
โอ้ยเม็ดหัวในคอยนี่
เป็นเหล็กนะครับคุณแม่
คะแนนรุยรุยตรงกลางรุยจุยคะแนนรุยจุย
อ่ะเดี๋ยวมาดูพลัง นะครับรวมพลังกัน ฮึบ น้องควานขออนุญาต อ่าเป็นตากล้องนะครับคุณเนี่ย ฮึบ
เอาหนึ่งสอง
ฮึบ
เฮ้ยระวังเด้อระวังเด้อเอง
โอ้สะเทือนมาหอนนี้
นาลึ
ต้มต้นวันกัดหมอ
เบิ้มจะไปช่วยเขาจังไง โอ้โหหัวหน้า
เดิมประเดิม
เคยประเดี๋ยวนึก
ทับข้อนี่อยู่เลยได้พี่เบิ้ม
ว่าคือนาลักษา
จะเบิ้ม
อันนี้คือลวดทองนี่อ่ะปีเดิม
อันนี้บักแอปเปิ้ล นี่อะไรอ่ะมาเดิมนี่
ดูครับ ดูครับคุณแม่
มันบานนี่
เบิ้มไปช่วยเขาบนนะ
เอายกดำยกดำ
เอาหัวลงก่อนได้ปะ
นู้โยซัวหรือรถว่านู่นเลย
หากไม่เจ้าอย่างนี้
เอาเอากระเทือไปทีละขางก่อนเอาทางผุดไปก่อน
นายนายมึงเอาตาพุดก่อน
เออเอากระเทิบหัวไปก่อน
พี่ยูต้องพี่ให้
ไปทีละขางก่อน เออเจอเกมมวยเอาเออมองน้องเกิดเนาะ
มานะครับเดี๋ยวขออนุญาตช่วยกันเอาลงก่อนนะครับครู่นึงครับคุณแม่
เอา โอ้โหตัวนี้มันสะดีดีดีตัวนี้มันสะดีตัวนี้
เอาเอาไปเลยเอาเอางัดเลย
บอบอบ่ได้บ่ได้นี่มันดีตัวนี้ เอาตัวนี้ลงหลังก่อน
มันยำ
ฮะ
ไปพร้อมกันเลยบ่
พอมาเลยดิ
บ่บ่ไปบ่ได้
เบิ้ม
เอากันไปบ่ได้
เนี่ยตัวนี้มันสะดีขาขาสูนี่
อืม
เอาบ่เอาไอ้อ่าอ่าบ่บ่ ห่วยเอาสองเลยนะ
เบิบ
เอาไปแล้วไปแล้วเอา เอาเอาหนึ่งสองสามเอาตะพูนงานไว้เด้อ
ลงไป
หนึ่งสอง ไปทั้งสอง
มัน
เออตัวนี้มันดีดรถไว้พอดี
เรียบร้อย เลียนไปพุ่นแล้วเบิ่มเอาบัดนี้
เดี๋ยวมาเจ เอาตัวนั้นลงเลยตัวนั้นลงเลย ดูอย่างนี้จอเลย
หน้าเวียนเต้าไปเจ็บปักเลย
โอ้เจ็บเลยเออ
เรียกเรียก
เปลี่ยนเต้าเต้
บ่ไปดอก
เพราะตัวนี้มันตัวนี้มันทำไปแล้ว ตัวนี้มันทำไปแล้ว
อ่ะนะครับเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวพามาดูทีมงานครับคุณเนี่ย หก สองสี่หกเจ็ดเจ็ดคนโอ้โหอ่ะนะครับนี่ก็จะเป็นผลงานเดี๋ยวพรุ่งนี้มาอีกมื้ออีกอันสองต้นนั่นนลุงเสร็จ ยังยังบ่เบิดอีกสองแม่นเนาะ
นี่อันนี้ทลายนี่
ต้น
นี่อันนี้ทลาย
อ๋อนี่เริ่มจำได้แล้วนี่
ทลาย
นี่ครับ
ทลาย
โอเคต้นประมาณอ่าเท่าคุทั้งสี นะครับ
ใจ ใจ
โอ้ ขนาด ขนาดไอ้ท่อต้นทั้งสีเนาะพี่น้อง
ฮะ
เท่าคู่ทั้งสีเนาะต้นมัน อันนี้เดี๋ยวมืออื่นไปเอาอีกกันเนาะ
พอล้างต้นตา
อ๋อหลังต้นตา
พอมาตั้งตั้งขึ้นเลยเขาเตรียม
ครับ
จัดงานต้นตา
โอ้ติดงานก่อน
เออล้างต้นตา
เบื้องต้นก็ได้มา ได้มาสี่ต้นนะครับ นี่ครับ ไม้แดงเนาะ ไม้แดงครับคุณแม่นี่ครับ
อ่า
ต้นประมาณนี้
อ่ากองลุกกองลุก
อ้าว รถติดหน้าบ้านเราบัดนี้ <laughs> โอ้ได้อยู่ อ้าวยู่บัดนี้ <laughs> อ๋อได้อยู่ครับคุณแม่ อ้าวแล้วพี่โฮ <laughs> อ๋อไป เดี๋ยวปรุงเอาปรุงเอา
นี่ห้ามรู้เหรอเรียกรู้นะ
<laughs> เอารถติดครับคุณแม่อ้าวแล้ว อ่ะซอยอยู่ซอยอยู่ <laughs> อ่าพ่อบอไปแล้วบัดนี้ เรียบร้อย รถหมื่น อู้ตะคอตันผู้เดียวเลยนะ <laughs>
โยกเอา
อ่าโยกได้อยู่
เอาจนเต้นข้างล่างนั่นแหละ
โอ้เดี๋ยวกำลังหาใหม่ห้องรออยู่ ไปอยู่ อ่า อ้าวพุ่งพุ่ง ว่าได้ยิน <laughs> เอ้า <laughs>
ออกแล้วออกแล้ว
ไปแล้ว อ้าวอยู่แล้วบัดนี้ <laughs> รอบสอง รถเบานำแล้วเนาะพ่อ <laughs> เอาถอยเจียงเจียง ครับ เออเปลี่ยนหล่องแลน อ้าว <laughs> อ้าวไปแล้วบัดนี้โอ้ย นี่ครับ หักเบิดหักเบิด <laughs> หักเบิดหักแข้งหัวข้างหลัง โอเคนะครับออกได้แล้ว นี่ครับเดี๋ยวพาไปดูร่อง ครึ่งหน้าแข้งนะครับ อ่านะครับขอบคุณทีมงานด้วยนะครับ ส่งแอนฮอดมองแล้วปะเนี่ย โอเค <laughs>